สวัสดีครับ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องสนุกกับของเล่นของสะสมกับจิ๊กกระต่อนะครับ ช่องที่หาวิธีทิ้งโลกนี้ไว้เบื้องหลังตัวเขาครับ วันนี้เราจะ พาเพื่อนๆนะครับ มาล้างทำความสะอาดเจ้ารถของเล่นกันนะครับ ล้างทั้งหมดนี้เลยครับ เอาเสียงเด็กร้องไห้ไม่เป็นไรครับ นี่เราจะล้างทั้งหมดนี้เลยนะครับ เป็นของเล่นที่ ผ่านการเล่นมาทุกชิ้นแล้วนะครับ บางชิ้นก็รีวิวไปแล้ว บางชิ้นก็ไม่ได้รีวิวนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาทำการล้างทำความสะอาดพวกเขากันครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราเตรียมน้ำกันก่อนเลย ก็นี่เลยนะครับ ของเล่นที่เตรียมมาสภาพก็เปื้อนฝุ่นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาล้างทำความสะอาดกัน เล่นน้ำกันนะครับ วันนี้เตรียมน้ำไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวใส่ผสมฟองก่อน เอาถังนี้แล้วกันนะครับ ใส่ฟองครับ ใส่ฟองลงไปครับ ใส่ฟองใส่ตีฟองนะฮะ พอยัง ใส่อีกขวดหนึ่งแล้วกันครับ เกือบไป <laughs> เกือบไปแล้วครับ โทรศัพท์ โอ้โห นี่ต้องระวังต้องระวังชนไม่ได้เลย อ่ะ เตรียมฟองกันก่อนครับ วันนี้สนุกกับของเล่นของสะสมนะครับ เรามาอาบน้ำให้ของเจ้าของเล่นกันนะครับ Super Power Truck นะครับรถก่อสร้างจอมพลัง อ่าน่าจะได้แค่นี้นะครับฟอง เดี๋ยวผมต้อง ตั้งกล้องใหม่ก่อน เดี๋ยวมันล้มนะครับ อ่าพร้อมแล้วเล่นน้ำกันเลยครับ เอารถคันนี้แล้วกันนะครับ เขาเรียกว่ารถอะไรรถกระเช้านะครับ อะไรไม่ครบจุ่มลงไปเลย จุ่มลงไป เล่นฟองกันก่อนครับนี่ นี้น้ำสะอาดนะครับ ก็จะอยู่ถังนี้ อ่ะพร้อมขึ้นมายัง ขึ้นมาแล้ว อ่ะจุ่มไปก่อน อีกคันหนึ่งรถบรรทุกนะครับ รถบรรทุกทราย ใส่ลงไปครับ โอ้สีแดงสวยงาม อ่ะ จุ่มถังนี้ ต่อไป Racing Car นะครับ รถ เอฟ วัน ใช่ไหม อ่ะจุ่มลงไปครับ จุ่มลงไปเล่นฟองเลยฟอง ฟองน้อยไปนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร จุ่มลงไป แมคโครนะครับเป็นรถแมคโครที่ เป็นไม่ใช่ล้อตะขาบนะครับเป็นล้อธรรมดาครับ สีเหลืองนะครับ yellow car แมคโคร เอาฟองเราไปไหนหมด อากาศมันร้อนนะครับ เลยพาของเล่นมาเล่นน้ำ ไปเลย อ่ะอีกคันหนึ่งนี่หุ่นยนต์แปลงร่าง แปลงร่างได้นะครับ เป็นรถ อ่ารถแบบนี้ เวลาแปลงร่างก็ แวบ ใช่ไหม เออใช่ นี่หัวขึ้นมาแล้ว ง่ายๆแค่นี้เองครับ ไม่มีลูกเล่นอะไรมากมาย อ่ะอาบน้ำให้เขาหน่อย ขอฟองด้วย อ่ะ สุ่มลงไป สุ่มลงไป อ่ะทีนี้เอามาตากไว้ก่อน มันเต็มแล้ว มันเต็มแล้วนะครับ อู้ racing car Transformer รถกระเช้า ไม่ต้องล้างอะไรมากมาย แค่นี้ก็ ดูดี ดูดีขึ้นเยอะ นี่รถแมคโคร นะครับ รถก่อสร้าง เรามีรถก่อสร้างเยอะเลย อันนี้รถดำ ก็ระหว่างรีวิวนะครับ ก็อาจจะมีเสียงรบกวนบ้าง ต้องขออภัยด้วยครับ อ่ะ กลับมาทางนี้ เอารถขยะบ้าง รถเทศบาล <laughs> อุ้ย หัวรบนิวเคลียร์นะครับ คันนี้น่ากลัวจัง จุ่มลงไป Cement mixer truck นะครับ รถโม้ปูน จุ่มลงไป แช่ไว้ก่อน แช่ไว้ก่อน ตัวนี้รถเครนนะครับ รถยก ขยับได้ อ่า เป็นลานด้วย น่าจะเสียละ โดน เอาไปเล่นกับทราย ไข่ไดโนเสาร์นะครับ ไดโนเสาร์คอยืดได้ ทำได้ดี นี่ ไข่ไดโนเสาร์ จุ่มลงไป อะไรอ่ะ นี่รถขยะนะครับ รถขยะเปิดได้ เก็บได้ นี่ จุ่มลงไปครับ ก็แช่น้ำไว้ก่อน ขยำขยำ เหมือน เหมือนซักผ้า มีรถวิ่งผ่านไป <laughs> เสียงดังมากครับ ต้องขออภัยด้วยครับ อ่ะ ขึ้นมาแล้ว จุ่มลงไป นี่ จุ่มลงไป รถ รถเครนนะครับ กระโดดลงไปเลย โอ้ นี่รถสงคราม รถสงคราม มีจรวดด้วย อ่า นี่ รถขยะสีเขียว ไดโนเสาร์ครับ เอาคันใหญ่บ้าง จุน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 ไปเลย จุ๋ม โอ้ย สบาย เย็นสบาย นี่ ลอยน้ำเล่นเลย เย็นสบายเลย ตัวนี้เป็นรถบรรทุกนะครับ รถบรรทุก สามารถบรรทุกได้หลายคันเลย อ่ะ เดี๋ยวเอาขึ้นน้ำก่อน เดี๋ยวเอาพวกนี้ขึ้นน้ำก่อน ลงไป อ่ะ รถบรรทุกจรวด ลงไปครับ รถขยะ เออดูดีขึ้นมาหน่อยเดี๋ยวตากแดดเลยวันนี้ฆ่าเชื้อโรคด้วย ไดโนเสาร์ นี่ ด้านในมีอะไรไม่มีอะไรนะครับ อ่ะ ตากไว้ตรงนี้ก่อน มาดูเจ้าคันใหญ่ครับ ขึ้นมาแล้ว ลงไปอีกครับ <laughs> ต้องเอาท้ายลงก่อนแล้วทีนี้ก็เปลี่ยนเป็นหัวครับ มันคันใหญ่เกินไป นี่ อ่ะตากไว้ เหลืออีกโอรถไถเอารถไถบ้าง รถไถนี่สภาพโทรมมาก โทรมมากครับ ล้างดีๆหน่อย น่าจะเก็บไว้คันสุดท้ายเพราะว่ามันเปื้อนเยอะ ไม่เป็นไรครับอ่ะจุ่มลงไปแช่น้ำก่อน นี่เราเทเลยนะ เทเลยนี่ครับเทเลย อ๋อลงไปแล้วโอ้มี โรบคาโพลีด้วยนะครับ เป็น เป็นโพลีนะครับรถตำรวจ ว่องไวและยังกล้าหาญนะครับ ที่จริงเราก็มีหลายคันนะมีมีรอยมีแอมเบอร์มี เฮนรี่นะครับน่าจะมีครบครับแต่ว่า เก็บไม่ดี มันหายเล่นแล้วก็ทิ้ง เป็นยังไงบ้างเจ้าเฮนรี่โอ้โห ดูสดชื่นเลยเล่นฟอง อ่ะลงไป เดี๋ยวเอารถคันนี้ขึ้นก่อนมันคันใหญ่เกินไป เรียบร้อย อ่ะ ทีนี้ก็ ไม่รู้ว่าทางไหนเป็นน้ำฟองทางไหนเป็นน้ำสะอาดแล้ว เหมือนกันไปหมดครับ อ่านี่เราเททิ้งก่อนมาดูน้ำไหลน้ำไหล ไปแล้วเอ้ย เหลือคันนึง เหลือคันนึง รถลากครับรถลากจูง เกือบไปแล้ว อ่ะ คนให้เข้ากันผสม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  ผสมครับ อ่า ตัวนี้เขาเรียกว่ารถอะไรอ่ะ รถ รถอะไรนะ อ่ะมาต่อกันครับ หยุดวิดีโอไว้คู่หนึ่ง รถวิ่งผ่านไปผ่านมาเสียงดังมาก ตัวนี้รถคีบ ฝาสามารถเปิดปิดได้ นะครับ นี่ นี่ สามารถ ดี ไอ วาย ได้นะครับมีไขควงเราก็ถอด ชิ้นส่วนมาประกอบกับคันอื่นได้นะครับ เท่ดี รถโม้ปูนนะครับคันละสิบเก้าบาทมั้งซื้อที่เซเว่นครับ มีขนมแถมมาด้วยเป็นลูกอม โม่ปูน เออล้างแล้วก็ดูดีครับ รถเครนนะครับ โพลี่ อ่ะหล่อเลยไฟท้ายก็สะอาด ไฟหน้าก็สะอาด อันสุดท้ายเจ้าตัวนี้อ่ะ เรียบร้อยนะครับล้างเสร็จแล้ว มีอะไรกันบ้างครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ อ่ะ เรามีรถ รถเครนนะครับ ไปเลย เสร็จแล้ว ตัวนี้ก็รถลากจูงคันเล็กหน่อยไปเลย คันนี้ก็รถ โม้ปูนนะครับไปเลย เฮนรี่เลี้ยวรถหน่อย อ่าวิ่งไปได้ <laughs> โอ้โห เฮนรี่ไปแล้ว อ่ะรถบรรทุกคันใหญ่หน่อย หลบหน่อยพี่ใหญ่มา อ่ะ ตากแดดตากลมไว้ตรงนี้นะครับ racing car นะครับ หุ่นยนต์มอเตอร์ไซค์ หุ่นยนต์มอเตอร์ไซค์มานี่ เอา โอเคอยากเป็นหุ่นยนต์ก็ตั้งไว้แบบนี้ อ่านี่ คันนี้ก็สวยรถโม้ปูนนะครับ เป็น ชิ้นส่วนพลาสติกใสนะครับ หมุนได้ ชุดนี้รถขยะ รถไถนะครับ อ่าโอเค ครบยัง คันนี้ก็ขึ้นไปได้ไหมอ่ะจอดไว้แบบนี้แหละ นี่คือเราทำความสะอาดแล้วนะครับเรียบร้อย ยังไม่ครบทุกคันนะครับวันนี้เอาแค่นี้ก่อนวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับอ่าไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ รถขยะ garbage truck นะครับ อ่ะเดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อนนะครับ ขออนุญาตรีวิวกันแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับที่ดูคลิปจนจบนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ